สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนส่องเหมือนเดิ
เหมือนเดิมค่ะ
ม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับFC หลายท่านคุณพ่อหลายคนนะครับก็ถามมา
แมนแล้วจ้ะ
ว่า ตามเลขดับพ่อเมืองกาญให้แน่ว่าสั่น
แมน
เริ่มเชื่อแล้วดิบัดนี้ เริ่มเชื่อแล้ว
บ่เชื่อจังไดยังบ่ทันได้เคยพลาดอยู่น่ะ
บ่เคยพลาด
โอ้ตั้งแต่มาออกช่องบุญนำโชคให้แนวทางมาเนี่ย ดับตรงล่างพ่อเมืองกาญยังไม่เคยพลาดสักงวด
เอาง่ายว่าเป็น ต้นตำรับเลย
แมนจ้ะ
ต้นตำรับดับตรงล่างนะครับ
จ้ะ
ที่พ่อเป็นให้มากเนี่ย
ต้นตำรับเลยก็ ตั้งแต่เริ่มมาออกช่องเฮาหนูก็ยังว่าเคยเห็นยังบ่เคยเห็นไผแบบ เอาลงจากเทียนนะมัน
ครับ
หลายๆมาหลายๆงวดมาพ่อเนี่ยบ่เคยพลาดจากเทียนบัดนี้
อ่า
เริ่มมีชื่อนี่ขึ้นมาดิหมายถึงว่าดับตรงดับ
อ่า
อะไรอย่างนี้น่ะหนูเพิ่งเคยเห็นหลังๆมานี้นะคะจ้ะ
ครับ ครับ เอา นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขดับตรงล่างพ่อกาดับสนิทนะครับก้าวหางอันตราย
แม่นจ้ะ
อย่าเข้าไปแตะ
จ้ะ
ประหยัดเงินได้หลาย
ลายอีหลี
ประหยัดเงินในลักษณะใดสมมุติว่าพ่อให้มา28จังสิ
จ้ะ
FC ได้เลขมาสมมุติว่าได้เลขมา 28 FC ก็ซื้อ 82อย่าซื้อ 28คือ
จ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
เพิ่นให้โตใดตรงมาเนี่ยเพิ่นให้โตใดมากก็คืออย่าซื้อตัวนั้น
จ้ะ
ซื้อตัวกลับใด
จ้ะ
นะครับประหยัดไปได้หลาย
บนได้กลับได้แต่ตัวตรงล่างเนี่ยพ่อบอกว่าอย่าเสี่ยงเถาะว่าซั่น
แมน
<laughs> ช่วยให้เบิ่งแน่ว่ามีแต่ตรงงามๆอีหลีที่แต่ละงวดแต่ละงวดเพิ่นปล่อยมาน่ะ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้า
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
มีแต่ตัวงามๆเนี่ย8657นี่เนาะ
ครับ
จังได้คุณพ่อคุณแม่ก็มีแบบว่าเกินครึ่งน่ะที่สิซื้อตัวนี้นะคะในทุกๆงวดนะคะ
ครับ
แต่พ่อก็ให้มากกะดับอีหลีก็บ่มา ไม่มาเลยนะคะไม่มาล่างนะคะดับตรงล่างนะฟังดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้ออย่าเพิ่งแคปเด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้า
บ่แม่นแคปเอาอันนี้ไปนี่เด้อ
คลิปนี้เก่านะคะมีตัวเลขใหม่มาให้แล้วนะเดี๋ยวย้ำคือจังบุญนำโชคก่อนว่า ไปเห็นคอมเมนต์อีหลี คุณพ่อคุณแม่แบบรอค่ะว่าจันยังบ่ทันได้กดเขาว่าเบิ่งอยู่นึกว่ามันเฮาสิ เว้าสู่ฟังซื่อๆนะว่างวดที่แล้วนะจังจังสิ
ครับ
ดับอีหลีเด้อไม่ได้มาพูดให้ฟังเฉยๆนะคะ
ครับ
มีแนวทางใหม่ตัวเลขใหม่มาให้ด้วยนะคะกดเขามาเบิ่งก่อนเด้อ
ครับ ก็คือแนวทางต่องวดนั่นแหละ
ไอ้ ยังเกาะกดเบิ่งโดดๆนะคุณพ่อคุณแม่อย่าเบิ่งแต่ต้นเด้ออย่าเบิ่งแต่ต้นคลิปนะคะต้องดูไปจนจบคลิปนะคะถึงจะเห็นแนวทางดีๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา
ครับ
ดับตรงล่างพ่อเมืองกาญได้คุยกับพ่อแล้วแม่นบ่พ่อให้ตัวเลขมาเรียบร้อย
ให้เรียบร้อยคุยกันสดๆร้อนๆเลยบางหนึ่งครับตัวเลขยังลุ้นอยู่นี่คุณบอกคุณแม่
พ่อที่ถึงพ่อเพิ่นคำนวณตั้งแต่
จริงๆนะคุยกันแล้วพ่อบอกว่า รอบหน้านะบุญนำโชครอบหน้านี่ก็คือ สมมุติว่าเลขออก3 โมงครึ่งมันบอ
จ้าจ้า
3:40ใช่ไหม
จ้า
3:41นี่โทรมาเอาเลย
<laughs> โอ้ยไก่บอด เขียนจักหน่อยแน่ต่อบ่ได้เลยบ่
บอพ่อบอกว่าข้าวหน้านะ3เลขออก3:40น่ะ3:41น่ะโทรมาเอาเลย
ป้า
เอาอีหลีอันนี้เรื่องจริง
ก็สิสดๆร้อนๆโพดล่ะ
อันนี้เรื่องจริง
จัก6 โมงแลงค่อยโทรก็บ่ได้บ่
บอ
โอ้ อ่ะแสดงว่างวดหน้านี่ สิได้
ลงก่อนหมู่
ปาดโธ่ ถึกใจคุณพ่อคุณแม่เนาะเพราะว่า ตั้งแต่ คือว่าหลังแต่ เลขออกเนี่ยมีคอมเมนต์แล้วเหมือนสมมุติเฮาลงคลิปใดคลิปหนึ่งไปนี่ตามเลขดับพ่อเมืองกาญด้วยนะคะแอดโหลด
แมน
แสดงว่าสิมีคนถ่ายอยู่คือกันนั่นล่ะเพิ่นอยากได้ไวๆเลยเอางวดหน้าเอาใหม่สั่น
แมน ครับ
บุญนำโชค เว้าสำหรับงวดวันที่16พฤศจิกายน2565นี่ พ่อเมืองกาญเนี่ย
ครับ
ให้ดับตรงล่างตัวไหนมาบ้างคะ
ครับผม ก็สำหรับเลขดับตรงล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญงวดประจำวันงวดวันที่16พฤศจิกายน2565เด้อ
จ้า
เลข9หางอันตราย อย่าเข้าไปแตะเด็ดขาดก็มี83 96 09 12 25 38 41 54แล้วก็67ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ9หางอันตรายนะครับ บ่สมควรที่สิเข้าไปแตะเลยล่ะ
จ้า
83 96 09 12 25 38 41 54 67ครับ
อือหือที่ตาโตงามๆอีกแล้วบานนี่
แมนแมน
ตาขนาดหนูเบิ่งอยู่นี่หนูที่จริงหนูคิดไว้สามคู่แล้วเนี่ยสิได้ตัดออกด้วยนี่
นี่09นี่มีคนมองแล้วดินี่
<laughs>
09นี่มีคนมองแล้ว
จ้า25นี่แน่ๆ
96นี่
จ้า
25 54 83นี่โอ้ย้แม่นเบิดล่ะนี่
โอ ย นี่เราตรงงามๆคุณพ่อคุณแม่
เอานี่คุณบอกคุณแม่
สิได้ซอยประหยัดงบนะคะ นี่ละเพื่อคุณพ่อคุณแม่หลายท่านสิไปหยิบจับลอตเตอรี่คือกันนะคะเพราะว่า สลากออนไลน์เนาะเพิ่นสิฟ้าวซื้อจังซี่นะก็สิได้ตัดออกถ้าผู้ใดหวังเลขท้าย2ตัวนะก็สิได้ตัดออกไปได้นะคะ
ตัวตรงนี่แตะไม่ได้นะคุณพ่อคุณแม่ตัวตรงเนี่ย ตัวตรงเนี่ย ตรงที่บุญนำโชคโชว์อยู่เนี่ย ตัวตรงเนี่ยแตะไม่ได้นะครับ
จ้ะ
แต่ตัวกลับเนี่ยพอแตะได้นะ
จ้ะ
ตัวกลับพอแตะได้
จ้ะ สำหรับล่างนะคะ
สำหรับล่าง
สำหรับเลขล่างอย่างเดียวนะคะ เขาเอิ้นหยัง เลขท้ายสองตัวบ่ เขาเอิ้น
แม่น แม่น แม่น
บนได้นะคะ ไปบนได้นะคะ ล่างก็ได้ แต่ขอเป็นตัวกลับในเก้าตัวนี้
จริงๆ สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่เจ้ามือหวงมากๆ นะ เป็นสูตรของเจ้ามือ
บ่
เจ้ามือหวงมากๆ นะ
จ้ะ
คือบ่อยากให้ไผรู้ว่าซั่นดอก
โอ้
เนี่ย สูตรเนี่ย
เพราะว่าเจ้ามืออยากให้ลูกค้าซื้อ
แม่น
เพิ่นสิได้เงินน่ะนะ
คันสูตรนี่อยู่ในมือเจ้ามือนี่ สมมุติว่าคนมาซื้อนี่
จ้ะ
ซื้อนี่ เลขเก้าหางที่บุญนำโชคโชว์อยู่นี่ สำหรับงวดหน้านี่
จ้ะ
งวดวันที่ 16 นี่ เจ้ามือยิ้มเลย คือดึงไว้เลย
จ้ะ
เจ้ามือเล็กนี่ดึงเลย เจ้ามือเล็กนี่ดึง ดึง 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 ดึงไว้
จ้ะ
ส่งตัวอื่นให้เจ้ามือใหญ่
คือมั่นใจได้เลยเถาะว่าบ่มาล่างแท้ๆ ล่ะ
แม่น
ตรงเลขตรงเก้าหางนี่
ครับ
โอ้ รับกินสบายๆ ว่าเถาะ
แม่น ถูกต้อง สูตรลับ
แต่ว่า
แต่บุญนำโชคเอามาทำให้มันไม่ลับแล้ว
<laughs> ขอเพิ่นเลตโตน เลตโตน FC
เลตโตน นะคะ FC อย่างน้อยๆ นะ สมมุติว่านี่ ซื้อเลขล่างจังซี่ 8338 แม่นบ่สมมุติว่าซื้อตัวละ
จ้ะ
100 แม่นบ่
จ้ะ
มันเป็น 200 แม่นบ่แต่คันตัดตัวที่มีออกไปนี่
จ้ะ
มันก็เหลืออยู่แค่ 100 เดียว
แม่น ประหยัดงบปะ
ประหยัดงบได้หลาย
แต่ว่างวดนี้ 8338 บ่ได้แล้วนี่
ก็นั่นล่ะ ก็ความหมายว่า เห็นจังซี่คือจัง โอ๊ย ตัดหน่อยนี่ ตัดหน่อยนี่ เขาเอิ้นว่าจังไดอ่ะ บางคนอาจสิมองบ่เห็นประโยชน์
จ้า
นะครับ บางคนอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์ แต่นะครับ สำหรับผู้เพิ่นเล่นหลายเด้อ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับผู้เพิ่นเล่นหลาย หรือผู้เล่นน้อยก็ดี แต่คันมองเห็นเป็นประโยชน์ก็คือเป็นประโยชน์
จ้า
คันมองบ่เป็นประโยชน์ก็คือบ่เป็นประโยชน์ นั่นล่ะ
เว้าอีกกระถืกอีก <laughs> คุณผู้ชม เว้าอีกกระถืกอีก
แต่สำหรับผู้เล่นหลายนะ เพิ่นอันนี้เลย เพิ่นแบบมักมัก
มักเลย
เพิ่นมักเลยล่ะ อุ้ย บุญนำโชคฟ้าวออกมาในของพอเลขดับพ่อเมืองกาญน่ะ
จ้า
ฟ้าวมาลงเด้อ เป็นประโยชน์กับแม่อีหลี
จ้า
แม่งวดหนึ่งแม่ 4-5 หมื่น บางคน 7-8 หมื่นต่องวด
จ้า ถ้าตัดออกไปนี่ สมมุติคิดไว้ในนี่มีหกคู่แล้วล่ะ ตัดออกไป โอ้ หลายหมื่นเนาะ
อย่าลืมนะ
ตัดต้นทุนออกไปได้หลายหมื่น
อย่าลืมนะว่าไอ้เนี่ย เลขรัฐบาลไทยเราเนี่ย บางครอบครัวเล่นเป็นอาชีพนะ
แม่น
คือเขาเล่นเป็นอาชีพเลยนะครับ เล่นเป็นอาชีพคือจังได คือต้องใช้ทุนเยอะ
จ้า
นะครับ ใส่ทุนหลาย สมมุติว่าเพิ่นถืกเลข เพิ่นถืกเลข สมมุติว่าเด้อ สมมุติเด้อ เพิ่นถืกเลขล้านหนึ่ง
จ้า
ถ้าเกิดเพิ่นถืกเลขล้านหนึ่งเนี่ย มองง่ายๆว่าเพิ่นซื้อเนี่ยอย่างน้อยๆมี 5-6 แสน
พุ้นแล้ว
นะครับ คุณพ่อคุณแม่
เพราะว่าซื้อหลายโตเด้เนาะ
แม่น
แล้วมันไปถืกอีก ก็สิมีแค่คู่เดียวล่ะ ที่มันสิถืกจังซี่น่ะ ต้นทุนก็หลาย
ต้นทุนหลาย สำหรับผู้ที่เพิ่นเล่นเป็นอาชีพนะครับ เล่นเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เล่นหยังจังซี่เพิ่นลงทุนแต่ละงวดนี่
จ้า
สมมุติว่าเพิ่นสิ งวดนี้เพิ่นสิเอาถืกล้านหนึ่ง
จ้า
ถืกตัวใดก็ได้ ให้มันได้เงินล้านหนึ่งเพิ่นลงทุนนะครับ
จ้า
FC ครับ 5 แสน 6 แสน
แน่นอนอยู่แล้ว
นะครับ ค่ะ แล้วบาดนี้คันได้เลขดับมาจังซี่ โอ้โห ประหยัด ประหยัดได้สุดยอด ประหยัดได้หลายอีหลีนะครับ คุณพ่อคุณแม่
เออ
เอาโชว์อีกเทื่อหนึ่ง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ลืมแคป ฟังบุญนำโชคเว้าไปกับเพิ่นไปนะครับ นี่ เอาแคปบัดนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 พอ
ดับตรงล่างนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูก็ยังแอบเห็นคอมเมนต์อยู่ว่าแบบว่า ฟังบ่จบ หือตีความคำว่าดับตรงล่างบ่เข้าใจ ก็บ่แน่ใจเหมือนกัน เพิ่นบอกว่า โอ้ย หั้นเด้ยังบ่ออกอยู่ เพราะว่ามันไปออกบนนั่นเด้ จั่งงวดเมื่อกี้นี่ มี 60 แม่นบ่ จังซี่นะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย บ่เห็นดับเลย ก็ยังออกอยู่
บ่ดับจังใด บนมันออก 06
อ่ะล่ะ เพิ่นตีความหมายคำว่าดับตรงล่างไม่เข้าใจ บ่กระจ่างจังซี่นะ
โอ้ ตีบ่กระจ่างติ โอ้ อันนั้นก็แล้วแต่เด้อครับ <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่ นั่นสิพิจารณาเอาละเนาะ
จ้า
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ คุณพ่อคุณแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวมีคลิปใดดีๆ สำนักใดดีๆ ก็สิฟ้าวมานำเสนอ
แม่นแล้วจ้ะ
นะครับ เพื่อมื้อนี้ได้ออกนอกพื้นที่เนาะ
จ้า จ้า
ฟ้าวเฮ็ด อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ